ไปทางวัดทศอะ โรงงานสีเขียวๆอะ จะออกเออ
โรงเรียนอ่ะ อยู่โรงเรียนอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณเส้นตรงไปพันตรงไปโคราชดิ
อ๋อขึ้น
เขาจะออกเยอะ
อ่าทำไมอ่ะ
พวกกฎระเบียบเยอะเยอะ
ไปอยู่เรียนสบายสบายเลยไม่น่า
มันนี่ดีดิแม่งทำตัวเอง
อืม
มันชอบงานแบบโรงเรียนอ่ะ
โรงเรียนวัดเมืองไอ้โรงเรียนวัดเมืองรับสมัครอยู่อ่ะลองเห็นป้ายดูอะไรคนไปยัง
จริงเหรอเออเออเดี๋ยวบอกมันดิ
เออ ลองไปดูเว้ยลองเห็นที่ไปนานรู้ว่าได้คนยังเห็นป้ายอยู่แต่ไม่รู้ติดนานนะแต่ไม่เอารู้ได้คนยัง
เออ มันชอบงานมันชอบงานแบบอย่างนั้นอ่ะ
เห็น อืมเห็นรับชายหญิงอ่ะวัดเมือง ยามมันเป็นดีไงเนาะหายามจะมาเข้าที่ยามพวกพวกโรบินสันอ่ะ